สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ace Racer กันอีกเช่นเคยนะครับ ผม M4BILLS วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Mercedes-Benz Biome กันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรถที่มาจากค่อนข้างนานแล้วแหละ แต่เราก็คือ <laughs> ไม่ได้รีวิวนะ เออ ตอนนั้นก็ยุ่งๆนะครับ ตอนนี้มาได้เวลาที่เรามารีวิวกันแล้วนะ เออ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะ Mercedes-Benz Biome นะครับ คันนี้จะอยู่ในระดับ Legendary นะครับ อยู่ใน Low Balance นะครับ อันนี้คือเป็นสาย Balance นะ เออ เลเวลรถผมจะอยู่ที่เลเวลเก้านะครับ แล้วก็ค่าความชำนาญของผมจะอยู่ที่เลเวลเก้าเหมือนกันนะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วนของ Ultimate กันก่อนนะครับผม โอเคครับ ดูจากคลิปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ก็คือคันอันเนี้ยเขาจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ สูงสุดเป็นระยะเวลา เจ็ด วินาที เมื่อเปิดการใช้งานจะได้รับพลังงานสูงสุดที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ อ่า Ultimate นะ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขัดขวางคู่ต่อสู้แบบสุ่มนะ อันนี้คือจะเป็นการ random นะ เออ หนึ่งนะครับ จะทำให้พวกเขาเสียพลังงานสูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะ ต่อมาแล้วก็จะทำให้เขาสูญเสียค่าความทนทานอีก สิบห้า หน่วยนะครับ อืม แล้วก็ความเร็วสูงสุดจะลดลง หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร แข่งขันนะครับ เออ ประมาณนี้ แล้วก็เขาจะสามารถ stack ได้ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ หลังจากก่อกวนนะครับ อ่า มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ก่อกวนคันอื่นแบบ random เพิ่มอีกนะครับ เออ อันนี้ก็จะสามารถแบบเหมือนจะชิ่งกันไปกันมา บวกค่า ultimate แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ประมาณนี้เลย มาดูในส่วนของ passive กันครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้อัตราเร่งเพิ่มเป็น สอง เท่านะ เออ ทุกครั้งที่ hit the tail อันนี้คือน่าจะหมายถึงการชิ่งของการโจมตีนะ เออ ประมาณนี้มั้งครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คันนี้ แล้วก็ Aero Kit อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย ทำการ Slipstream ได้รับไนโตรนะครับ แล้วก็คันนี้จะถนัดในด่าน track นะ เออ ต่อมานะครับ ที่เลเวลแปด ตัวนี้ก็จะได้ชาร์จ Ultimate เป็น สอง ชาร์จนั่นเองนะ ในส่วนของไนโตรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ด่านนะ บางทีผมก็ใช้เป็น หนึ่งคูณหก สามคูณสอง หรือ สองคูณสาม สองคูณสอง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่จังหวะที่เราจะเลือกใช้เลย แต่ถ้าเป็นด่านที่แบบออกโค้งแล้วก็ใช้เป็น สามคูณสอง ไปนะครับ ในส่วนของเลเวลนะ ที่เลเวลเก้านะครับ เราจะได้รับอัตราเร่ง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่เลเวลสิบ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มาดูในส่วนของ อี ซี ยู กันนะครับ อันแรกนะ ผมก็ใช้เป็นโมเมนตัมสองเม็ดนะ แล้วก็ใช้อันต่อมา อันนี้ก็เป็นออกตัวนะครับ แล้วก็จะมีที่ผมเลือกใช้อันนี้ เพราะว่ามันมี Team Spirit นะครับ แล้วก็ Supercharge นะ เออ อันนี้คุ้มเลย ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น Team Spirit นะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ Advantage นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เราเมื่อเราขึ้นนำนะ ความเร็วเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี Team Spirit พ่วงมาด้วยนิดหน่อยนะ ต่อมานะครับ Lightning Speed เมื่อเราใช้ในโตครบ สาม ครั้ง เราจะได้ Top Speed เพิ่มขึ้นมา สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราสามารถ stack ได้ สาม ครั้งเลยนะ อ่ะ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแกนนะครับของสาย Interceptor โดยเฉพาะนะ เมื่อเรารบกวนหรือโจมตีโดนนะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ultimate Charge ของเรานะ เออ ประมาณนี้เลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ก็คือใช้เป็น อ่า เน้นเป็น Super Charge นะ สำหรับแบบ อ่า เราจะพึ่งพาตัวเองจะค่อนข้างง่ายขึ้นนะ เมื่อเราใส่ Super Charge นะครับ เมื่อเราใช้ในโตก็จะได้ชาร์จไวมากขึ้นนั่นเองนะ ตัวนี้ก็นะครับ Speeding นะ เมื่อเรา เริ่มเกมนะครับ สี่สิบ วินาทีแรกก็บวกความเร็วเป็นเพิ่มอีก แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลยนะ โอเค หลังจากที่เราพาไปดู Ultimate แล้วก็ skill ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปลง rank กันเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นได้ไหมนะ ก็ตามไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวเจ้า Mercedes-Benz Biome คันนี้นะ เออ อันนี้ก็ มันมาก็ค่อนข้างนานแล้วแหละ แล้วก็วิธีการเปิดก็เหมือนกับรถ ในการสุ่มรถทั่วๆไปเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีกลับมาให้เรา สุ่มนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะไปนะ เออ อาจจะมารีวิวค่อนข้างช้าหน่อยนะ แต่ก็จะพยายามทำรีวิวให้ครบเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ